อะไรของมันวันเนี้ย มึงว่าวัฒนกรรมอะไร
ปีสองพัน
สองพันเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มึงเอาย้อนลงมาก่อน
จากอนาคตลงมา
อ๋ออ๋อนี่สมมติว่าในอนาคตสองพัน
เขาใช้กัน
สองพันสามสิบ
ถูกต้อง
ให้ใช้แบบนี้
เขาใช้กันแล้ว
ไหนไหน ใช้มาตั้งแต่ เกิดมากูเห็นแม่มึงใช้นะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel กลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนปัญหาในบ้านเราเนี่ยมันเยอะมากเลยตัวตัวรู้ป่ะ
เขา เรื่องอะไรก่อน
ก็ปัญหาไง
ปัญหาอะไรก่อน
ทุกวันนี้แม่บ่นจานชามล้างบ้านคนเยอะแยะ
เป็นไง
ไม่มีที่วางอะเด็
โอ้ทำไมไม่วางบนหลังคาล่ะที่เป็นไร่ๆ
เออว่ะก็ขึ้นไปก็วางเรียงเรียงเรียง
<laughs> ถูกต้อง
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เข้าเรื่อง
ไม่ได้ใช่ไหม
แม่เขาล้าง แล้วเคยเห็นตะกร้าแม่ป่ะแม่เขาใส่ตะกร้าเหมือนอะไรอะขนมปังที่เขาขายสมัยก่อนอะ
อ่า อ๋อ
มันไม่พอ
เต็ม
มันเต็มแล้วมันล้นบางทีแตก
แตกอีก
วันนั้นลูกชนความแตกหมดเลย
ลงแม่งทั้งกระมัง
ใช่
ไม่ต้องแดกกันจานชามช้อน
แล้วปัญหา
ทุกวันนี้แดกอะไรแดกกะลาแล้ว
กะลาแล้ว เนี่ยก็คือปัญหาของบ้านเราแล้วตัวมีวิธีแก้ปัญหาไหม
เออ มีสิ
มียังไง
นี่ไง อ่าทุกวันนี้เขาไม่ใช้กันแล้วพัดลมเขาใช้แอร์ใช่ป่ะแล้วพัดลมก็เหลือเกะกะบ้านตั้งเป็นหัวหลักหัวตอหัวดอหัวคุยอะไรก็ว่าไป ตั้งเกะกะหมด
เออ
เออ <laughs> เอาแม่งมาใช้ซะเอาไปเลี้ยงเอาไปครอบกับคงกับข้าวได้
เออว่ะ
แมงวันไม่เข้า
แล้วถ้าสมมติเราทำเป็นคอนโดอะห้อยเป็นยาวๆๆๆๆแล้วก็วางเรียง
เข้าท่า สุดยอดนวัตกรรมใหม่มาอีกแล้ว
เออ
มาลองดูกันเลยดีกว่าว่า อี พี เนี้ยเดี๋ยวเราเราจะเขาเรียกว่ากำจัดทำลายขยะภายในบ้าน
อ่า อ๋อ โอ้ยเมื่อยเมื่อย <laughs> เรียกได้ว่าเราจะมาปฏิวัติบ้าน
ถูก
ให้มันเป็นยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
แม่นแล้ว
สองพันยี่สิบห้า
แม่นแล้วมึงรีบไปไหน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ่ะยังไงแล้ว
<laughs> ไปลื้อเลย
ไปเรื่อยเลยเหรอ
อ้าเดี๋ยวเราไปชี้เป้าก่อนนะเฮ้ยลื้อแม่งทีละตัวเลยว่ะเราใช้แต่ตะแกรงหน้าใช่ป่ะ
หน้าหลังได้ใช้ได้หมดแหละ
หน้าหลังเลยแต่พี่คิดว่าหน้าเนี่ยจะเฟี้ยวสุด
เออ
แต่ต้องเอาไปล้างด้วยเพราะมันสกปรก
ใช่ใช่
ไม่ใช้งานแล้วที่สำคัญนะในห้องพ่อไม่ต้องใช้เพราะว่าพ่อใช้แอร์แล้ว
ทำไมอ่ะ แต่ว่าข้างนอกเราใช้นะ
ข้างนอกข้างนอกเราก็ไม่ใช้เปิดไปเลยให้ลูกเรานิ้วพัดลมแหย่เงียดเงียดเงียดตลกไอ้อ้วนชอบแหย่
เออ เออ
เชื่อ
พ่อเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยฮะ
ดูสภาพนี่คือพัดลมเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าเจ้าคุณตาเจ้าคุณยายของเรา
จัดเลยรออะไรล่ะ เออเออ เออ เออ เฮ้ยตัวเบาๆเดี๋ยวมันพังนะรู้ไหมตัวเท่าไหร่เนี่ยสองพันกว่าบาทนะ
พัดลมเฮียตัวสองพันเพิ่มอีกสองพันซื้อแอร์ดีกว่านะ
ขอเตะปากสักทีได้ไหม
ขมับแม่ง
เอ้าเร็วเราต้องเอาอุปกรณ์ไปล้างจานเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยแม่เขาต้องเคลียร์กับเครื่องกับข้าวล้าง ไม่มีที่วางจัดเลย
วันนี้เขาต้องเรียกเราว่าเป็นลูกคนดีแห่งชาติอย่างแน่นอน
อ่ะ ถอดก็ไม่ยากนะทุกคนถ้าทุกคนมี
มีนิ้ว
มีนิ้วก็แงะเลย
มีมือ แค่ใช้ตีนจะมันยาก
พัดลมมันใช้ตีนเปิดมันก็ตีนแกะนี่
นี่พี่ชาติบ้านพี่ชาติมีปัญหาไหม
ฮะ
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มองไม่เห็น
ถ่ายไม่ทันอะทำอะไร
ไอคนดูเห็นแต่กล้องมองไม่เห็น
ลมพัดตึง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  อ่ะตอนนี้เราก็ได้
นี่
วางจานมาหนึ่งแล้วโอเค
ถูก อันนี้น่าจะเป็นฝาชีได้อยู่
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ด้วย
นะ
มันได้หลายอัน
เอ้ยบ้านเรามีหลายตัว
ไอ้ที่ตักปลายอ่ะ
ใช่ ตากผ้าอ้อมตากเกงในตากได้ทุกอย่าง
เออตักปลาก็ได้
หรือแม่งหมดสัตว์หรือแม่งหมดเลย
เป็นไง พอใจยังขาดตัวนึง
เยี่ยม ฮะ
นี่
เอาของยังเยยังยียังเยานี่หว่า ตัวนี้นี่
ยังไม่ชอบ
ขึ้นสนิมด้วย
ทำไมขึ้นสนิมวะพัดลม
อ๋อเหมือนเราจะเอาเคยเอาไปถ่ายคลิปอะไรไงตัว
เฮ้ยมันต้องเอาไปทำอะไรมาทั้งอย่างเนี่ย
ใช่ที่เหมือนเอาไปเผาสีอะไรทุกอย่างอ่ะจำไม่ได้แล้วทุกคน
แล้วแล้วพ่อยังเก็บมาอีกเนี่ยนะ
ใครจำได้ว่าเราเคยเอาไปทำอะไรบ้าง
ไหนวะ
อ๋อใช่ป่ะหนีบนิ้ว
โอ้ยโอ้ย
มา
เริ่มกันอันดับแรกปัดขี้ฝุ่นก่อนเพราะว่าจานเราเนี่ยล้างแล้วเดี๋ยวมันจะสกปรก
เอาจริงอะ
เอ้ย
เอาเทสแล้วล่ะ
เอาเถอะ
เอานะ
เราแถมอันนี้เราแถมให้
เอานะทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ยิ้มจะเปิดให้ดูนะครับว่าไอ้ที่ไล่แมงวันเป็นยังไงเอ้ยไม่ไปว่ะ ได้ ดู
รับประกันว่าไม่มีแมงวันอย่างแน่นอน
เฮ้ย ทำไมตัวฉลาดขนาดนี้วะนอน
เฮ้ย
นอนดู
คุณโมอย่างนี้ แล้วตลาดเขาจะเอาเราตั้งยังไงล่ะ
ได้อ่ะ
พอดีเลยหวานเจี๊ยบจะถ่าย
ไหน อ๋อ
มา
เจ้าเจ้าเจ้า
มามามาให้หวานเจี๊ยบหน่อยเร็ว
ให้ยืมให้ยืม
ให้ยืมนะให้ยืมนะเพราะว่านี้คือชิ้นโบแดงนะคะ
ให้ยืมให้ยืม เอาได้เลยอันนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดดิแมงวันยังไม่มาเลย
เหรอโอ้
เออ
ยอยากโชว์อ่ะ
แมงวันมา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
แมงวันมาแล้วค่อยเปิด
อยากให้มันมาเยอะๆก่อน
เออล่อไว้ก่อน
นี่นี่เราล่อแมงวันแล้วเรียบร้อย
เอาเนื้อมาล่อแมงวัน
อ่า เออนี่
เฮ้ยกระดก
เป็นไง
เฮ้ย
เห็นไหม
ตูสาย
ร้านค้า
เห็นไหม
ตูสายด้วยอ่ะ
ร้านค้าตลาดนัดซีฟู้ด
เฮ้ย ถ้าอันนี้คุณอาจจะถ้าคุณมีหลังคาแบบนี้คุณอาจจะรู้ว่ามันเกะกะเพราะมัน
เอาไปใช้
อืม
ตั้งอย่างนี้คุณก็ยึดไปกับหลังคาเต็นท์อย่างนี้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วด้วยเฮ้ยได้ได้
เออทำไมมันเร็วอ่ะ
อ่ะมันไม่มีแรงโน้มถ่วงหมุนขึ้นไง
เนี่ยคุณยึดไว้กับหลังคาอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออว่ะ
สบายเลย
เอาเรื่อง
บาย
ทั้งวันดูดิ
ใช่
ไม่ต้องกลัว
ไม่มีแมงวันลักตัวเดียว
ไม่มี
อาหารดูน่ากินขึ้นมาทันที
เออ
เออ
เฮ้ย
ลูกค้ามา
เฮ้ยลวดลวดเดี๋ยวโดนลวด
เดี๋ยว ทั้งวัน
แม่แจมเดี๋ยวดูดิเราลองตั้งไว้เงี้ยแล้วเราสังเกตดิว่าแมงวันมันมาป่ะ
พอแล้วไม่ใช่คลิปอันนี้
ไม่เอาคุณเอาวันนี้
เฮ้ยมันน่าสนุกดีอ่ะ
กูคุยกับมันไปเลยสัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัตว์
อ่ะ
Two
แห้งแล้ว
one
นี่ค่ะทุกคนสาธิตที่ตัวการคว่ำจานแบบ สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงอ้าวดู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 เออ โอ้ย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 ทำไมมันไม่อยู่อ่ะ ไปเหรอ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่น
นะเห็นไหม
หมดปัญหา
นี่
หมดปัญหาครอบไม่พอ
จะเอาระยะไหนเนี่ยใส่ได้เป็นหมื่นใบ
อ่าระยะนี้กำลังดีกำลังดี
กำลังรี
กำลังรีกำลังรี
มึงคงที่ไหนเนี่ย
เออนี่ดูดูดูเป็นไงเริ่มเป็นแผลเริ่มเป็นแผลแล้ว
อันนี้
เออ
อะไร
ย้าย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 ขึ้น ไม่แตกต่างอะไรจากของเดิมเลย ตอนนี้ปัญหาคือมันมีอีแง่งนี่
อันนี้มันมี
มีแง่งกลางมันใหญ่
โครงเหล็ก
ถ้าไซส์ที่เหมาะคือกำลังมีที่มันไม่มีลวด
อันนี้เขา อันนี้ไว้เหน็บช้อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนให้ดูเอาช้อน
เอางี้ ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปจัดในบ้านเลยดีกว่าจัดในครัวกันเลยไป
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ไป ยกอันนี้ไป
โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจานชามให้มันดูเรียบร้อยกันดีกว่าเลย
ถูกต้อง หรือทิ้งให้หมดของโบราณโบราณอะไรต่างๆนานา มาแล้ว นี่อันนี้ว่าแถมให้
อ่า
อันนี้ว่าแถมให้นะ
สวยงามเลย
โอ้แถมให้แถมให้
ปักปักปัก
นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้โห ไม่มีความเย็น
เฮ้ยมันจะเย็นทำไมหรออันนี้เขาใช้ก็ปัดแมงวัน เอ ไอ แทนคนไง
ดูล้ำมากเลยว่ะตัว
เออโถบ้านนี่มันนวัตกรรมปีไหนแล้วสองพันยี่สิบห้าแล้ว
กับข้าวไม่มีแมงวันอยากจะใช้จานชามแบบไหน
ถูก
เลือกได้เลยช้อนคุณเรียงรายไว้ให้แล้ว
ใช่ นี่โอ้โห
ทัพพีตะหลิว
นี่
หม้อ
ที่วางหม้อ
และที่สำคัญคือ พัดลมปราบแมงวัน
ถูก
สุดยอด อันว่าเดี๋ยว
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
รอพ่อกับแม่ไหม
ให้เขามากันเองแล้วกันน่ะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
เออ
อะไรของมันวันเนี้ย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ไปแล้ว พ่อเข้าไปแล้ว
เงียบแบบนี้ต้องใส่ดีใจ เงียบตรงนี้ถึงใส่ถูกใจตามไปดูกันไหม
ปื้มเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เร็วมันจะไหม้แล้ว
แม่งเอ้ยดู ดู
อ่ะ
อะไรของมันเนี่ย
เออ เราไม่เห็นเงียบนะเข้าไปยืนเฉยด่าก็ไม่ด่านะเนี่ยทำไมไม่ด่ามันนะเนี่ยมันทำอะไรไว้เนี่ย
แสดงว่าถ้าไปด่าแสดงว่าถูกใจ
ไปรับคำชม
อันนี้เรียงช้อนเรียงจานแล้วนั่งแดกตรงไหนวะเนี่ย แล้วมีหม้อแกง
ไม่ด่าแบบนี้แสดงว่าถูกใจ
ถูกใจนะสิไม่ด่านะนะ
ไม่ด่าไม่ถูกใจ
เออจะมีใครอ่ะกูเห็นมันเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไอ้นี่ไปล้างนึกว่าโอ้ยมันเอาพัดลมไปล้าง
เป็นไง เป็นไงพ่อ
เนี่ยดูดิ
นวัตกรรมเขาบันเจิด
แล้วนี่มันมึงมึงเอามาหมดบ้านยังเนี่ย
หมดเลย ของพ่อของพ่อ ทุกตัว
ของพ่ออันไหนจำได้เปล่าพ่อ
เออ ดูนี่
หาทำไมพ่อ
พ่อหาอะไรอ่ะ
อยู่นี่ครับ อยู่นี่อีม่วงเนี่ย
โอ้ยปวดหัวว่ะ
นี่กันแมงวันอย่างดี
กูกูเข้าใจ
นี่ไงนี่ก็ปัดไปดิ
เออ
อ่าช้อนพ่อก็เลือกไปสิอยากกินอันไหนนี่จานชามนี่การล้างของแม่เนี่ยเห็นไหมน้ำไม่มีหยดแห้งทุกใบไม่มีหมัก
เดี๋ยวนะ นั่งตรงไหน นั่งตรงไหนอะ
นั่งพื้นไง
ข้างล่างใช่ไหม
อ่ากินข้าวนั่งพื้น
เอาไปนั่ง
นี่ ดูเห็นไหม
กับพวกกับข้าวมีนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยก็นั่งเลย
หม้อข้าว อ่าฮะ
ทำตามก็หน่อยว่าลูกก็สร้างความดีนะ
กินข้าวกินข้าว
เออเอาข้าวมา
อ่าถูกต้อง
ข้าวมาโอ้
ช้อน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 
กินจานทองด้วย
อ่า ถูกต้องนะกินช้อนทองคำด้วยนะนี่
ข้าวมา
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้แล้วพัดลมใช่ไหมตัว
ไม่ต้องใช้
ทัพพี
อะโธ
บ้านมีแอร์แล้ว
บ้านมีแอร์ใช้ทำไมพัดลมตักแกงตักแกง
เออ
อืมตักแกง
อ่าเอา
ราดข้าวนะ เป๊ะ
ให้พ่อกินอ่ะ
ภูมิใจดูไว้พ่อ
เป็นไง
นวัตกรรมปีสองพัน
ความดีของมันเจิดเป็นไง
เออถูกเป็นไงไม่มีแมลงสักตัวพ่อดูดิ
แล้วมึงมีสรรหาอะไรจะไปด่า
เออ ไม่รู้จะด่าว่าไงละ
มึงจะมีความสรรหาอะไรไปด่ามัน
เป็นไงเขาเรียกว่าอึ้ง
ด่าไม่ออกเลย
เห็นไหมเห็นไหม
พ่อกับแม่ใช้มาทั้งชีวิต
อึ้ง
นู่นไปครอบใช่ไหมมันเรียงโอเลือก
ใช่ ใช่
เราไม่เคยเจอสิ่งนี้เลยนะ
ยาก
ถูก
เลือกสบาย
เนี่ยดูดูวางวางไว้ใน
อะไรนะ
โอ้มันทำเรียบร้อยเลยเนี่ย
นวัตกรรม เท่าไหร่ฮะว่าว่าอะไรมึงว่าวัฒนกรรมอะไรปี
ปีสองพัน
สองพันเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มึงเอาย้อนลงมาก่อน
จากอนาคตลงมา
อ๋ออ๋อนี่สมมติว่าในอนาคตสองพัน
เขาใช้กัน
สองพันสามสิบ
ถูกต้อง
ให้ใช้แบบนี้
เขาใช้กันแล้ว
ไหน ไหน ใช้มาตั้งแต่ เกิดมากูเห็นแม่มึงใช้นะไอ้เหี้ย
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว
นี่
มันมีมานานแล้ว
กูจะพูดให้มึงฟังนะ
อะไร
บ้านไม่มีไฟ
อ่า
ข้างบ้านเขามีไฟ
อ่าฮะ
พัดลมเขาทิ้ง
อ๋อเหรอ
เนี่ยพ่อก็ไปเก็บมาจะเล่นมานี่ เอาไปตากปลา
โอ้ย
พอตากปลาเสร็จเอามาตากจาน
เออตามปลาเค็ม
เฮ้ย
ตอนนั้นกูยังอายุเพิ่งจะหลักขวบ
แสดงว่าพ่อมาจากโลกอนาคต
ไอ้สัส
โดเรมอน
โลกอนาคต
ได้
พ่อ
แล้วเครื่องนี้ล่ะพ่อเคยเห็นเปล่า
ใบพัด
ไอ้สัตว์เออ
ใบใบพัดอย่างนี้มันดีนะไม่มีการหัก
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยไม่มีการหักถ้าใบพัดแบบนั้นหักแล้วอันตรายด้วย
เนี่ยนะ
อันนี้เปิดหน้ากากได้เห็นไหม
เมื่อตอน
เออ
เมื่อตอนที่พ่อ
ดูของมันดิ
ไปกินข้าวที่โรงอาหารโรงเรียนอ่ะนะ เขาก็ใช้แล้วก็
พ่อผ่านมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยนี่การ์ตูนเรื่องซิมสันเลยนะเนี่ย
ขนลุก
เขาก็ปั๊มรางวัล
ฮะ
นะ
เฮ้ย
เอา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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เร่งความแรงได้
เอา
เห็นไหม เห็นไหม
พ่ออึ้ง
มันเป็น anti-lag
เฮ้ย
ถ้ามีแมลงวันมาเยอะ
เออ เออ
แมลงวันบินไปโดน
เหรอ
มันจะทำการปรับระบบตัวเอง
เฮ้ย
ให้ปัดแมงวันแรงขึ้น
เออ เออเว้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะต่างกับเขา
เฮ้ย เฮ้ยมันแปลกดีว่ะเนี่ยพ่อ
เออเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไปได้ไงอ่ะ แล้วมันไปได้ไงอ่ะ
ไอ้จัด
อ้ายฉันร้องกรีดเลย
เป็นไง
ช่วยเอากลับไปแบบเก่า
โอ้ยเฮียจำพ่อพ่อพ่อผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ
ฮะ
จำไม่ได้นะ
เออ
ขอร้อง ขอร้อง
โอเคเดี๋ยวประกอบให้ไม่เอาเหรอ
เอาประกอบแบบเก่านะลูกนะ
โอ้ของดีแบบนี้
ไม่เอาลูกไม่เอา
ถ้าไม่
ฮะ
ไม่กอดลูกด้วยความภูมิใจอ่ะ
โอ้ย
กอด
มึงยังกล้าพูดอีกเหรอ มึงยังกล้าพูดอีกเหรอ
พ่อ
ก็กอดมัน
งานงานนี้ถ้ากูไม่หวังว่ามันจะประกอบโดนไปแล้วไอ้สัตว์ไปประกอบเก่านะลูก
พ่อ
ไอ้สัตว์
ไม่เอาเหรอครับ
โอ้
อีท่าไหนไปแล้วกับพงกับข้าวกูหมดแล้วมั้งเนี่ยเก็บยัง
ตัว เราเก็บไงเดียตัว
แม่แม่
แน่ยังถามเลยว่าเก็บยังไง
เอาไงดีอะ
ตัวเราจะเก็บยังไงเดีย
เออ จะเก็บยังไงอะพวกมึงเนี่ยมึงอะ
เก็บเก็บไม่ถูกเลยอ่ะ พิธีเก็บง่ายจะตาย
มันใช่ ไม่ต้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นะง่ายจะตาย
ให้กูด่าอีกแล้ว มันเลอะเนี่ย
โอเคไปค่ะใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะคะสำหรับ BO YOSHI Channel นะคะก็ลองไปทำตามดูนะคะระวังด้วยนะระวังพ่อกับแม่ด่าให้ดีนะ
โอ้ย
ไม่ด่าหรอก
โอ้ ย
ภูมิใจ
อ๋อภูมิใจลืมไปพ่อมาจากโลกอนาคต
พ่อมาจากการ์ตูนซิมสันพ่อเป็นคนในอนาคต พ่อเป็นเพื่อนจอห์นไบเดนไบเดนเป็นเอเลี่ยน
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วเอาเป็นว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครชอบคลิปนี้กระทืบไลค์มาเยอะๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาทำตามกันได้บอกแล้วเอาไปทำตามกันได้